สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่รักในพระคริสต์ หรือเป็นลูกของพระเจ้า วันนี้เราจะเข้ามา พึ่งพิงในพระองค์ หรือเข้ามาอธิษฐานเข้ามาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า วันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบสอง พระเยซูตรัสว่า และท่านทั้งหลาย จะรู้สึก ความจริงและความจริงนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท นี่คือ พระคำของพระเจ้าหรือว่าคำตรัสของพระเยซู คำว่าความจริงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ข้อมูลหรือความ รู้ทั่วๆไป แต่หมายถึงความจริงของพระเจ้า ความจริงพระเยซูคือ พระบุตรองค์เดียวที่มาช่วยกู้ในชีวิตของเราช่วยกู้ทุกคน ความจริงว่าพระองค์รักเรา และ สละพระชนของพระองค์ มาสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราแล้วก็ ความจริงว่าพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราในแต่ละเรื่อง ในทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีแต่พระองค์ทรงเตรียมชีวิตให้เรา เมื่อเรายอมเปิดใจ ให้พระองค์ หรือให้พระคำของพระเจ้าและเดินตามหนทางที่พระองค์ทรงนำ สิ่งที่ ผูกมัด เรามาตลอดคือสิ่งที่ ไม่ว่าเป็น ความกังวลความสงสัย ความผิดพลาดหรือสิ่งที่ไม่พอใจ หรือพันธนาการในจิตใจของเรา จะค่อยๆหลุดออกไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าเมื่อเราวางใจในพระองค์ อิสระที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากภายนอก แต่เริ่มจากภายใน เมื่อใจของเราได้รับความสว่าง จากพระเจ้า เราก็จะเดินอย่างมั่นคง และเดินติดตามพระเจ้าอย่างมีสันติสุข เราจึงอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาในชีวิตของลูกในเช้าวันนี้ ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องเผื่อธรรมิกชนเผื่อผู้ที่ เชื่อในทางของพระเจ้าให้วางใจในพระองค์ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรู้เหตุการณ์ทุกอย่างพระองค์ทรงช่วยกู้เราให้ทันเวลาจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับ